สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ พี่แตงกวาจะพาทุกคนมาดูความลับของปราสาทญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อว่าบางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นใต้ดินหรือชั้นล่างสุดของปราสาทกัน วันนี้มีเดินพนารายตอนพิเศษค่ะ แต่ว่าดึกหน่อยนะ เพราะว่าพี่ต้องรีบซักผ้าก่อนเนื่องจากว่าช่วงมืดน้ำแถวบ้านเนี่ยไม่ค่อยไหลนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราลงมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดินตรงเข้าไปเลยค่ะ พอผ่านประตูไปก็จะเจอกับโซนที่มีต้นไม้กับโขดหินสองข้างทาง มาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกระโดดลงไปนะคะ ฝั่งไหนก็ได้ ขวาได้ซ้ายดี งั้นเอาซ้ายก่อน นี่แหละค่ะ คือความลับที่มหัศจรรย์ของปราสาทนี้นะคะ ก็คือมันมีที่วาร์ปออกมาที่หลังคาด้านนอกแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราย้อนลงไปดูอีกรอบนะคะ เพื่อคลายความสงสัยว่าอีกฝั่งหนึ่งสามารถทำได้แบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า เนี่ยพี่ว่ามันก็มีประโยชน์ในการสร้างละครเหมือนกันนะคะ เผื่อใครทำละครแนวญี่ปุ่นค่ะ แล้วปราสาทนี้มีการถูกบุกรุก หรือว่าถูกการกบฏ แล้วในปราสาทเนี่ยก็มีเส้นทางลับให้ตัวเอกได้วาร์ปหลบหนี มาค่ะถึงแล้วเดี๋ยวลองกระโดดฝั่งขวามือดูบ้าง ว้าว เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าฝั่งนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน วาร์ปออกมาน่าจะบริเวณเดียวกันด้วย โอเค และนี่คือความลับของปราสาทนี้ค่ะ ใครที่มีความลับเกี่ยวกับเกมซากุระอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่แตงกวาไว้ได้นะคะ มาสร้างเมือง Lovely Sakura ด้วยกันค่ะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งช่อง แล้วเจอกัน บ๊ายบายนะคะ